สวัสดีค่ะกลับมาพบอีกครั้งกับช่องหมีหิว จากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ที่เราทำ challenge การออกกำลังกาย ตามบน YouTube ของคุณโคเอติง ซึ่งคลิปนี้จะเป็น Diet Vlog ที่เราทำควบคู่ไปด้วยกันนะคะ Diet Vlog ของเรานะคะ ก็จะทานอาหาร 2 มื้อค่ะ ซึ่งมื้อแรกก็จะอยู่ในช่วง 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2 ค่ะ แล้วก็มื้อที่ 2 จะอยู่ในช่วง 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มค่ะ ก็จะเป็นแล้วแต่วันนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงาน routine แล้วก็ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันค่ะ ก็บางวันก็จะเลิกไม่ตรงเวลานะคะ แล้วก็ช่วง work from home ด้วย เราก็สามารถทำอาหารได้เองบ้างค่ะ เราทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราอยากเก็บเป็นข้อมูลของเราค่ะ ว่าเราสามารถลดน้ำหนักได้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าอย่างปีที่แล้วค่ะ ช่วง work from home เหมือนกัน ช่วงปี 2020 เราก็ตั้งใจที่จะลดน้ำหนัก แต่สุดท้ายเราก็กินแล้วก็นอนค่ะ แล้วก็น้ำหนักเราก็ขึ้นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงปี 2021 เราก็โอเค เราจะต้องตั้งใจทำให้ได้แล้ว ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะไปเตรียมตัวซื้อวัตถุดิบกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ เราจะมาชั่งน้ำหนักกันก่อนนะคะ ตอนนี้ น้ำหนักเราอยู่ที่ 64.55 นะคะ ก็คือ 65 นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราตื่นนอนนะคะ เราก็จะดื่มน้ำกันก่อนเลยค่ะ ขวดนี้ประมาณ 1.5 ลิตรนะคะ ถัดมานะคะ เราจะมาหุงข้าวกันค่ะ ข้าวที่เราใช้นะคะ จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ แล้วก็จะหุง 2 กระป๋องนะคะ หลังจากที่เราซาวข้าวเสร็จค่ะ เราจะใส่น้ำไป3ถ้วยตวงค่ะ มื้อแรกนะคะ เราจะทำฟักทองผัดไข่ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ใส่น้ำมันมะกอกค่ะ ไข่ไก่2ฟองค่ะ เราก็จะคนไข่ให้เข้ากันก่อน เมื่อกำลังได้ที่นะคะ เราก็จะใส่ฟักทองลงไปค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็เกลือทะเลค่ะ พริกไทยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับอาหารมื้อแรกของเรา ฟักทองผัดไข่ทานคู่กับผัก แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ แล้วก็มีน้ำดื่มของเราด้วย มื้อแรกของเรานะคะ ทานตอนเที่ยงนะคะ สำหรับอาหารมื้อที่2นะคะ เราจะทานตอน5โมงกว่าค่ะ เราสั่งอาหารนอกบ้านมาทานนะคะ เป็นส้มตำปูปลาร้าคู่กับขนมจีนนะคะ ส้มตำปูปลาร้าเราสั่งเพราะว่าไม่ใส่ผงชูรสกับน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวจะลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ แล้วเราก็สั่งไก่ย่างมาทานด้วยค่ะ วันนี้เป็นวันที่2ที่เราจะลดน้ำหนักนะคะ เราก็จะทำหน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งค่ะ แล้วก็มีไข่ดาว2ฟองค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะสำหรับอาหารมื้อแรกของเรา หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้ง คู่กับไข่ดาว2ฟอง แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ แล้วเราก็จะทานคู่กับน้ำพริกนรกปลาร้านะคะ อันนี้เราจะทานไม่เยอะนะคะ เราซื้อในเซเว่นค่ะ ทานเสร็จแล้วนะคะสำหรับอาหารมื้อแรกของเรา เราทานตอน 11 โมงกว่าๆค่ะ ตอนนี้ก็ 11 โมงครึ่งกว่าๆแล้วนะคะ ก็อิ่มมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้ำพริกนะคะ ที่ช่วยให้รสชาติอาหารที่เราทำเนี่ยดีขึ้น แต่ว่าเราใส่แค่นิดเดียวพอนะคะ มื้อที่2นี้นะคะ เราทานตอนใกล้จะ 6 โมงเย็นค่ะ เราทานเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่คู่กับเป็ดผัดขิงนะคะ เป็ดผัดขิงนี้คุณพ่อเราทำมาให้นะคะ วันนี้เป็นวันที่3นะคะ ที่เราจะลดน้ำหนัก มื้อที่1เราจะทำเป็นไข่เจียวกุ้งทานคู่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ โดยใช้ไข่ไก่2ฟอง เสร็จแล้วนะคะสำหรับอาหารมื้อที่1ของวันที่3ค่ะ ข้าวไข่เจียวกุ้งทานคู่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ แล้วก็จะมีผักด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงใกล้จะครึ่งนะคะ สำหรับอาหารมื้อที่2นะคะ เราจะทำเป็นต้มซุปไก่ค่ะ โดยมีผักต่างๆนะคะ แล้วก็มีน่องไก่ค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะสำหรับอาหารมื้อที่2ต้มซุปน่องไก่ค่ะ เราก็จะไม่ใส่น้ำตาลหรือว่าผงชูรสใดๆเลยนะคะ เราจะเอาความหวานจากน้ำผักแล้วก็เติมน้ำปลาลงไปนิดหน่อยค่ะ อิ่มแล้วนะคะสำหรับอาหารมื้อที่2ในการลดน้ำหนักวันที่3ค่ะเราลืมบอกไปเราทานตอน 6:30 นนะคะตอนนี้ก็จะ 1 ทุ่มแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่4นะคะที่เราจะลดน้ำหนักมื้อที่1ของเราจะทำเป็นแซนด์วิชทูน่าค่ะโดยมีขนมปังโฮลวีตนะคะ ทูน่าในน้ำแร่ ไข่1ฟอง แล้วก็น้ำพริกกุ้งสวรรค์ค่ะ แล้วก็ผักค่ะ เสร็จแล้วนะคะอาหารมื้อที่1แซนด์วิชทูน่าค่ะเราจะทานตอน บ่ายโมงครึ่ง นะคะ แล้วก็เราอยากจะบอกว่าเราเพิ่งใช้เครื่องปิ้งขนมปังครั้งแรก อันนี้ครั้งแรกค่ะ อันนี้ครั้งที่2ค่ะ และอันนี้ก็คือ final ค่ะ สำหรับมื้อที่2นะคะเราทานตอน 5:30 นค่ะ เราสั่ง Delivery มานะคะเป็นก๋วยจั๊บยวนค่ะ วันนี้เป็นวันที่5นะคะเราทานมื้อแรกตอน บ่ายโมงกว่าๆค่ะ ทานนอกบ้านนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ มื้อที่2ของวันที่5นะคะเราก็มาทานสุกี้ตี๋น้อยกันค่ะเป็นเวลา 2 ทุ่มกว่านะคะ เราก็จะเลือกกินเป็นเนื้อผัก แล้วก็หมูที่ไม่ติดมันนะคะ แล้วก็อันนี้ฝั่งของเราค่ะน้ำซุปใส วันนี้เป็นวันที่6นะคะที่เราจะลดน้ำหนักมื้อแรกของเราจะทำเป็นแซลมอนทอดเกลือโดยเราจะทอดด้วยหม้อทอดและน้ำมันนะคะอันนี้แซลมอนเราหมักด้วยเกลือทะเลแล้วค่ะแล้วเราก็จะทอดไข่ดาว2ฟองค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ อาหารมื้อที่ 1 แซลมอนทอดเกลือ เราก็จะทานตอนบ่ายโมงครึ่งกว่าๆนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่เราทานแซลมอนกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ มื้อที่2นะคะ เราทานตอน 6:30 ค่ะ วันนี้เรามาทานนอกบ้านนะคะ ก็จะกินเป็นฮอทดอกค่ะ แล้วก็มีเป๊ปซี่แม็กค่ะ
อาหารที่เราทำก็คือเป็นไข่คนกุ้งค่ะ ทานกับผักค่ะ เราทานตอนเที่ยง กว่าๆนะคะ
มื้อที่2ของเรานะคะ ทานตอนใกล้จะเกือบ2ทุ่มค่ะ โจ๊กหมูค่ะ วันนี้คือวันที่7นะคะ ที่เราลดน้ำหนักอยู่ เราก็จะมาชั่งน้ำหนักดูว่าตอนนี้เราน้ำหนักเท่าไหร่แล้ว 63.7 นะคะ ก็คือลดมา1กิโลนั่นเอง วันนี้เป็นวันที่7นะคะ ที่เราลดน้ำหนักอยู่ ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ชั่งน้ำหนักแล้ว ซึ่งน้ำหนักเราก็ลงไป1กิโลค่ะ เราก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เราอยากให้เพื่อนๆที่ได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่ตั้งใจลดน้ำหนักอยู่ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ เราเชื่อว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ผัดวันประกันพรุ่งมาตลอดค่ะ ซึ่งเราตั้งใจจะลดน้ำหนักแต่ปี 2020 จนตอนนี้ 2021 แล้วเราก็มีแต่หนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจจริงๆ เราจะต้องทำได้ค่ะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย